ผมใช้ 20,000 Robux เพื่อเปิดไข่ 100 ฟอง ตามหาสไปโนไดโนเสาร์สุดเท่ ที่มีโอกาสออกแค่ 0.5% และในไข่พวกนี้อาจมีไข่ rainbow ซ่อนอยู่ ผมจะได้สไปโนหรือเสีย Robux แบบโง่ๆ ไปดูในคลิปนี้กันได้เลย ในที่สุดวันนี้ผมจะมาล้างแค้น Grow a Garden นะครับ
เจอกูแน่
คือผมไปเตรียมมาทั้งหมด 20,000 Robux นะ เพื่อที่จะเปิดไข่อันนี้นะครับทุกคน แพ็คใหม่อีกแล้วเป็นแพ็คไดโนเสาร์รอบนี้เป็นสไปโนนะครับ คือผมพูดไปคลิปก่อนว่าผมเนี่ยไม่อยากเติมเลย เพราะมันเป็นการลงทุนที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นทุกคนกดไลค์ผม1ไลค์ผมขอแค่นั้นเลยนะครับวันนี้จะเกลืออีกไหมเนี่ยนี่นะครับทีเล็กในส่วนของเรา อันนี้ผมไปเอามาจากร้านมาแอกนะครับ เปิดไม่ได้สักทีจัดเลยนะครับ10 ฟองมีตั้ง 20,000 Robux ได้เกือบ 20 ฟองเลยได้เกือบ 10 รอบดิมาซื้อไปก่อนนะครับสัก 2 รอบมันเปิดไวอยู่ใช่ไหมไม่ใช่แบบ 4 ชั่วโมงนะเพราะว่ามันเป็นไข่นี่นะครับไข่แบบเติมเดี๋ยวเปิดอันทิ้งก่อน
Nope.
เอากระเป๋าเต็มเดี๋ยวลองวางไข่ก่อนนะครับ30 วิเปิดว่าเราต้องเคลียร์กระเป๋าเราให้โล่งแล้วว่ะ ตอนนี้กระเป๋าผมก็โล่งที่ไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเปิดไข่อันนี้ทิ้งกันก่อนนะทุกคนคือผม AFK สัตว์เลี้ยงให้เวลเยอะอยู่นะครับตอนนี้เยอะสุดแค่เวล30เองนะครับยังไม่พร้อมเข้าตู้เลยเข้าตู้มานี่มันต้องเวลสูงมากประมาณเวล50นะครับน้องคาปิบาร่าอุ้ยลูกคาปิบาร่าอุ้ยเดี๋ยวเราวางไข่สไปโนไปก่อนเลยมันอยู่ไหนเนี่ยอันนี้หรอโอ้มันแยกกันนี่หว่าอันนี้คือไข่ฟรีที่เราได้มานะครับห้ามไปวางนะมันว่าจะฟักคืออันนี้นะครับของเรา1 2มานะใบแรกเราจะมาเปิดยังก่อนนะครับทุกคนผมไปเตรียมไอ้นี่มานะคอยาวนะครับนี่อุ้ยตัวใหญ่มากก็คือความสามารถของน้องเนี่ยเวลาเปิดไข่เนี่ยเรามีโอกาสนะครับที่จะทำให้ไข่มันนั่นน่ะออกมาตัวใหญ่มากขึ้นซึ่งผมลงไปทั้งหมด8ตัวนะ <laughs> เต็มสวนเลยตอนนี้คือเยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันขาดไป1ตัว ตัวนี้นี่ว่ะโอเคมาครับทุกคนน้องๆทำงานกันยังเลยที่หิวกันหรือเปล่าแต่น้องเวลน้อยนะครับยิ่งเวลเยอะยิ่งโหดนะแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยมาปึ๊บอะไรเอ่ยตัวแรกอะไร ตัวกินพืชตัวไหนเนี่ยโอ้โหพอเดินด้วย 34% เลย เดี๋ยวเราให้เต็มๆนะครับจะได้แบบลุ้นๆว่าได้อะไรบ้างมานะครับฟองที่2อะไรขอสไปโนได้ไหมหรือว่า rainbow โอ้ 3% ได้ง่ายจังอ่ะเว้ยตัวนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวน้ำหนักเท่าไหร่2 กิโลนะครับตัวนี้มันคือตัวอะไรวะทุกคนที่มันพ่นพิษอ่ะเอาไปค่อยดูความสามารถนะครับเราขอเปิดก่อนนะครับนะฟองที่3สไปโนน่าจะมาสไปโนไหมล่ะตัวเบิ่ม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  ตัวอะไรอ่ะน่าจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับนี่ไงฟองที่เท่าไหร่วะทุกคนไม่รู้นะครับ อุ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้28%ตัวอะไรไม่รู้นะครับแต่ให้รู้ว่าเกลือแต่น้องแต่ละตัวคือตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยดูดิ2 กิโลนะครับไม่ใช่เล่นๆมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย
Hello guys.
เห็นหัวมาแต่ไกลเลยขอแบบมีครีบข้างหลังหน่อยไหมเหมือนสไปโนอ่ะ โอ้โหอีกฟองนึง โอ้คืออะไรค่ะคุณพี่เราพักยกก่อนนะครับทุกคนเฮ้ย 20,000 แล้ววะผมเริ่มสั่นแล้วนะทุกคนจะ10ฟองแรกเล่นเราได้ตัวนี้ก็ดี 1% เอ้ย 3% นะครับอุ้ยไอ้ 1% คืออะไรอ่ะมาไม่พูดว่ามันทำเพดำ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 แทม เกลือดำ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  ผมเชื่อว่าผมมาจากดาวคิตตันนะทุกคนเรามองทะลุนะว่าใบเนี้ยมี raptor เอ้ยไม่ใช่ raptor ดิสไปโน ผมว่ามีแน่นอนใบเนี้ยผมมองเขารู้แล้วยังไงก็มีมันขาดอะไรไปหรือเปล่ามันต้องเป็นคีบอย่างเงี้ย มันต้องเป็นคีบตรงนี้ดิโดโลโฟซอรัสนะครับไอตัวนี้ชื่อจริงมานะคือในจูราสสิกเนี่ยมันพ่นพิษได้นะครับแต่ใน Grow a Garden เนี่ยความสามารถของน้องเนี่ยทุกๆ13 นาทีน้องจะกางแผงคอออกนะครับแล้วก็ยิงไปใส่สัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อลด cooldown แบบสุ่มให้กับ3ตัวเลยทุกคนก็คือลดไปต้อง41วิและก็เพิ่ม EXP อีกนะครับถือว่าความสามารถใช้ได้นะดีเลยตัวระดับ mythic นะครับน้องชื่อแคลรี่นะครับโอ้โหชื่อแม่งน่ารักเชียวโอ้ตัวนี้ชื่อมินินะครับโอ้โหชื่อตัวเล็กมากไหนวะมินิเรา <laughs> นี่คือมินินะครับตัวใหญ่กว่าคอยาวอีกทุกคนมินิเพิ่ม EXP นะครับ 0.51 อู้ถือว่าดีกว่าคาปิบาร่าปะเนี่ยคาปิบาร่าเราเพิ่มเท่าไหร่ไหนต้องวัดกับคาปิบาร่านะครับว่าใครจะเป็น meta ใหม่แต่คาปิบาร่ามันเวลเยอะกว่านี่ไม่รู้นะครับว่าเขาเขียนว่ามันเพิ่มขึ้นโอ้สัตว์ทุกตัวที่กำลังทำงานอยู่แต่คาปิบาร่าเหมือนเป็นสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆนะครับนี่ไงคาปิบาร่าแบบว่าต้องอยู่ในระยะ 15.9 นะครับถึงจะเพิ่มแต่อันนี้ทั้ง map นะคือผมไม่รู้นะครับว่าใครจะดีกว่ากันใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับโอ้น้องตัวนี้เป็นสัตว์กินพืชเหมือนกับว่าความสามารถจะเกี่ยวกับการเปิดกล่องของแต่งนะครับก็คือจะไปหากล่องเนี่ยที่เปิดใช้เวลานานที่สุดนะครับและก็ลดเวลานะถือว่าก็งั้นๆนะครับความสามารถตัวนี้เราเพิ่งได้มาทั้งหมด1 2 3 4เราได้มา4ตัวแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือไดโนเสาร์ตัวเนี้ยหัวมันจะเป็น เป็นหนามนะครับมันจะชอบเอาหัวแบบพุ่งชนกันนะทุกคนเดี๋ยวผม insert ให้ดู ชื่อภาษาไทยของมันเนี่ยก็คือโอ้โหชื่อมันอ่านยากอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมให้ Google Translate อ่านนะครับ
แพคีเซฟาโลซอรัส
นี่ <laughs> จะมีโอกาส 6% นะครับที่เราจะ craft ของแล้วได้ฟรีมา1ชิ้นนะถ้า3ตัวนี้ที่เปิดได้ผมคิดว่าตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นไอตัว 3% แหละแล้วก็ไอตัวเพิ่มเลเวลนะครับไปกันต่อนะทุกคน20ฟองแรกเราจะได้อะไร โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก โอ้โหถ้าเราวางคอยาวแล้วก็เปิดคอยาวเนี่ยจะได้เยอะแน่ๆเลยเราเน้นตัวใหญ่นะครับเผื่อได้สไปโนโอ้ย shot feel อ่ะ shot feel มากตอนนี้เหลืออยู่ในมือผม3นะครับแล้วก็ที่ว่างอยู่อีก3นะเหลือไม่เยอะแล้วอีเวนต์นี้นะครับสายฟรีก็เล่นได้โอ้มี quest เสริมด้วยมาทุกคนยิ่งเราปล่อยไว้นานเราค่อยมาเปิดเนี่ยเรายิ่งได้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีพวกนี้ไงมันกำลังทำงานกันอยู่นะครับคือถ้าเวลเยอะน้องก็ยิ่งให้เราได้ตัวใหญ่มากขึ้นแต่เราจะเปิดเลย วู้ว่าโอเคอยู่มาโอ้โหดึมดึมซัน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 เอ๊บ โอ้เรือเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยไดโนเสาร์พวกเนี้ยผมอยากรู้มันเอาไปย่อยได้ไหมมันรกอ่ะรับไหมครับโอ้ไม่รับครับมาทุกคนตอนนี้นะครับแพ็คเราหมดแล้วอุ้ยมันมีโอกาสได้ไข่ 1% ด้วยหรอไข่ 1% คือเราต้องเปิดได้ไข่เพื่อที่จะเปิดไข่อีกทีนึงหรอ <laughs> มันซ้ำซ้อนยังอ่ะซื้อไปนะครับ2แพ็คโอ้โหกี่บาทแล้วเนี่ยนะครับสไปโนอยากได้สไปโนเคียงคู่ทีเล็กนะครับ
Hello. Hi.
โอ้หนักเลยนี้รอดูนะทุกคนมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือว่าเพิ่มโอกาสมานิดนึงนะครับ โอ้โหขอตัวแบบเบิ่มๆก็ได้แบบใหญ่ๆอ่ะสัก30 กิโล <laughs> โอ้โหตัวใหญ่ตัว1 กิโลเองเนี่ยพวกเนี้ยแต่มันก็เยอะนะครับ โอ้โหนี่อายุแค่4 ขวบกันนะเนี่ย 3-4 ขวบเองถ้าอายุแบบเป็นร้อยอ่ะผมว่ายังไงก็ได้ตัวใหญ่
แกไม่รอดแน่
นี่ทุกคนมาแล้วเราจะเริ่มเปิด โอกาสเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มีตัวไหนช่วยให้ดวงดีเลยหรอผมย้ายตัวที่ทำให้เราเปิดได้ตัวดวงดีโอ้โหตัวใหญ่อะเนี่ยตัวแบบเปิดแล้วได้การันตีอย่างเงี้ยนะครับ เศร้าจัดเลยทุกคนตอนนี้เหลือ11ฟองในมือแล้วก็อีก3นะครับเป็น14ฟองนะ ว้ายผมว่านะเราต้องค่อยๆนะครับใจเย็นๆผมจะกินกาแฟรอ โอ้ยขมมาปักไข่รอเลย โอ้โหสไปโนมันยากขนาดนี้เลยเหรอนี่แบบหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมเนี่ยเสียตังค์ให้ Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นแพ็ก seed หรือว่าไข่เดี๋ยวไม่เคยจะได้เลย โอ้กูน้อยกูเถอะกูขอร้องอยากได้อุ้ยราคา 70,000 ล้านแล้วนะครับ <laughs> ภูมิใจนะครับทันตะวันผมไม่กล้าไปเซิร์ฟสาธารณะเลยไปนี้ผมหายแน่นอนนะครับร้องไห้เนี่ยมันมี buff เยอะผมไม่กล้าไปโอ้โหตัวน้อยมากเลย <laughs> เปิดทันทีเดียว2ฟองนะทุกคนผมว่าฝาแฝดฝาแฝด ฝาแฝดสไปโนไม่เอาฝาแฝดนี้ดีสรุปเปิดได้สไปโนตัวเล็กนี่ผมจะ sad มากเลยนี่กระเป๋าเราใกล้จะเต็มแล้วนะครับหลังจะเปิดมาเราต้องเคลียร์กระเป๋าอย่างไว มา โอ้โห โอ้โห มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยากได้สไปโน40ฟองก็พอแล้วมั้งเปิดได้เนี่ยสไปโนซอรัสเฮ้ย40ฟองจะหมดโอ้ย 3% ด้วยอย่างน้อยก็ยังดีนะครับอุ้ยแล้วตัวใหญ่ด้วย2 กิโลนะครับใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะทุกคนโอเคอย่างน้อยก็แบบปลอบประโลมเรานะครับอ้าวรู้เลยตัวไหนเนี่ย เอากระเป๋าเต็มยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โห โอ้โห
A few moments later.
มา40 ฟองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้มา40 ฟองก็จะเป็นไอตัวพวกนี้เลยนะนี่นะครับเราได้ตัวนี้มา 3% แค่2ตัวเองแต่ก็ยังดีที่ออกมาแต่เราจะจัดอีกทุกคนอีก20 ฟองให้ตังค์หมดเลยเว้ยวันนี้ 1,200 Robux แต่ยากจังวะเนื่องจากว่ากระเป๋าเราจะเต็มนะครับเราต้องหาคนเก็บขยะมาให้เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยบังกูเฮ้ยขโมยนะครับทุกคนขโมยขโมยเฮ้ยขโมยดีกว่า
เฮ้ย โอโนโอโน
มาครับทุกคนฟองที่41โอ้โหโอ้ยกระเป๋าเต็มแล้วมาอยากได้อะไรน้อง
เอาแล้วมันเอาอะไรก็ได้พี่ตอนเนี้ยผมอยากได้มากเลย
ตัวนี้แล้วกันวิวนี่
โอ้ตัวนี้
โอ้ ยถือวีตัวนี้ดีเอ้ยตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้ไม่ให้อยากไม่ให้เอ้า
หนักเลย <laughs>
วีมน้ำหนักมันเยอะเอาคืนมาเอาตัวน้ำหนักเบาๆไป
คืนแล้วคืนแล้ว โอเคครับพี่
มาผมยังเชื่อในเรื่องของดวงอยู่นะครับว่าสไปโนจะผุดขึ้นมา เฮ้ยมันจะไม่มีวันได้เลยเหรอเฮ้ยมันล็อกหรือเปล่าแอดมินล็อกไอดีผม โอ้โหเต็มอีกแล้วกระเป๋าอู้ขอตัวดีๆ โอ้สไปโนสิ
Nope.
โอ้ โอ้ มาแล้วเว้ย 3% นะครับตัวแม่งก็จิ๋วหลิวเองอ่ะ โอ้โหฮึบ จะหมดแล้วครับ40 ฟองเราตอนนี้เหลือ2โอ้มาโอ้ มีลุ้นตัวนี้มีลุ้นผมว่ามีลุ้นตัวนี้มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้จัดอีกนะครับทุกคน70 ฟองนะครับโอ้โหจะ100 ฟองอ่ะเปิดอ่ะทุกคนความหวังใหม่ของเรา ผมจะเกลือตลอดไม่ได้นะผมอยากให้คนดูเห็นว่าแบบเราเปิดได้แบบตัวเบิ่มๆเลยนะครับโอ้ยเนี่ย 1% ไหมผมหน่อยก็ได้แล้วออกเลย 3% โอ้สองฟองนี้ฝาแฝดฝาแฝดโอ้โห ฝาแฝดจริงด้วยจะได้ฝาแฝดสไปโนเปิดทีเดียว3ฟองพร้อมกันนะครับ3แฝดสยองแฝดสยองเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห คือตอนนี้นะครับผมขออนุญาตพักจากการเปิดไข่อยู่ก่อนนะครับทุกคนอันนี้คือบักอเล็กนะครับเพื่อนของเรานั่นเองมัน AFK อยู่นั่นนะครับเราจะขโมยนะครับอันที่พับเยอะๆนะทุกคนนี่อันนี้นะทุกคนมันน่าจะหวง มันไม่อยู่ทุกคนมันไม่อยู่มันไม่อยู่ก็เดินนะเล็กจะดูคลิปนี้อยู่โอ้เอาอีกสักอันหนึ่งนะทุกคนอีกสักอันหนึ่งเฮ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันเคืองนะครับ <laughs> คือผมรู้สึกไม่ค่อยอุ้ยนี่เซิร์ฟสาธารณะนะครับทุกคนอุ้ยผมขโมยของแม่งดีกว่าอุ้ยคือเขาไม่อยู่นะครับเอาละเซิร์ฟใครก็ไม่รู้ ของใครก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยหายไปแล้ว เราย้ายนี้นะครับเอาไว้ข้างหลังก่อนเดี๋ยวมันสะดุดตานะครับเอาไว้หน้าสวนไม่มีคนหัวเราะด้วยทุกคน <laughs> คนไทยนะครับคนไทยเฮ้ยมันเดินไปสวนผมทำไมวะเฮ้ยอย่าไปเดี๋ยวเราเปิดไข่ก่อนนะครับผมหวาดระแวงว่ะทุกคนแต่เขาคงไม่มี
สวัสดีครับ
Robux กันหรอกมั้ง โอ้โหเกลือมากเลยได้เป็นอะไรโอ้โห เราเข้ามาสาธารณะเนี่ยเพื่อที่จะให้ของคนในเซิร์ฟนะครับนี่เราเป็นคนดีไงแต่เมื่อกี้ <laughs> มือลั่นนะทุกคน นี่นะครับไอคนนี้เป็นเจ้าของสวนนะครับมันน่าจะร้องไห้ไปแล้วทุกคนเอาของให้นะของให้นะครับเราให้ของเอามาเอามาไปเอาไปเอาให้ไปนะครับให้มันคือขยะ อุ้ยอุ้ยคนมาใหม่อุ้ยอันใหญ่นะเนี่ยมานะครับเปิดกัน เดียวเลยนะครับ2 ฟองฝาแฝดสไปโนไปโอ้ยโอ้โหอันนี้ออกเลย <laughs> โอ้เป็นผมก็เศร้าแล้วทุกคนมันหายแต่ผมระแวงเนี่ยมันจะมีใครเดินมาสวนเราไหมวะ โอ้โห โอ้โหแฝดสามปะเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหได้แต่3ตัวนี้จริงๆนั่นเนี่ยไอ้พวกนี้คือแบบไม่ได้เลยโอ้ยถ้าคลิปนี้ผมเกินนี่ผมจะเลิกเติม Grow a Garden แล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ย 1% หรอเมื่อกี้ผมดูเอ้ยทุกคน 1% ได้มาแล้วนะครับไอตัวนี้จะเป็นหนามหุ้มเกาะวู้ นี่นะครับเฮ้ยเป็นรูปหัวใจด้วยค้อนข้างหลังแองโคโลซอรัสนะครับหรือว่าไดโนเสาร์หุ้มเกาะความสามารถเนี่ยเมื่อมีผู้เล่นอื่นขโมยผลจากเราจะมีโอกาส 16% ที่ผลนั้นเนี่ยจะคืนกลับมานะครับอุ้ยความสามารถโคตรเจ๋งอ่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวเราติดไปเลยนะทุกคนเผื่อนี่ผมโดนขโมย <laughs> ถ้าได้สไปโนมานี่คือแจ๋วเลยนะครับ
Nope.
โอ้โห3ฟองนี้เกลือ1เกลือและก็เกลือยังไม่ได้สไปโนเลยทุกคนจัดอีก ฟองที่90ซื้อไปเลยนะครับให้ครบ100ฟองเก็บนะครับงานนี้มีจุก100ฟองทุกคน100ฟอง โอ้โหแฝดสาม เราเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้เล่นใหม่ดีกว่านะครับไปนะครับคนละ3ตัวคนละ3ตัวแล้วก็มาเปิดเนี่ยทุกคนเมื่อกี้เราไปทำบุญมานะแล้วเราก็มาแบบเปิดไข่นะครับอาจจะดวงดีก็ได้นะนี่ผมอุตส่าห์ไปทำบุญมาใน Grow a Garden โอ้โห โอ้โห มีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยไข่เฮ้ยดูเราได้ไข่ rainbow แล้วโอ้โหดูดิสวยมากว้าวเอานะเอานะเอานะทุกคนเอานะเอานะเปิดปึ๊บอะไร โอ้ โอ้ โหชื่อแม่งทะลุหลอดมันต่างกับตัวปกติยังไง 6% โอ้ได้มากกว่าต้องเท่านึงไงก็ถือว่าคุ้มอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองฟอง ไข่สวยมากเอ้ยหนูออกไปมาเฮ้ยไม่อยากมองเลยอยากได้ 3%โอ้ ตลกปะเนี่ยโอ้ตัวนี้บูท EXP นะครับทั้งสวนเลยว้าวตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ได้เหมือนกันเหลืออีก10ฟองนะครับ โอ้ โอ้เย้มาแล้วเว้ย 3% เออ โอ้3ฟองโอ้โหโอ้โหโอ้โหสไปโนผมมันไม่มาจริงหรอ
Nope.
โอ้โหโอ้ โอ้เหลือฟองสุดท้ายนะครับอันนี้คือฟองที่100มาฟองนี้แหละเอ้ย ซึ่งแน่นอนครับเราจะจัดอีกนะทุกคน Robux เรายังเหลืออยู่ <laughs> 120 ใบนี่ยังไม่ออกอีกเหรอ สไปโน โอ้โหโอ้โหฝาแฝด3เลย ว้าว 3% เว้ยจัดอีกนะครับทุกคนมันอาจจะได้ครั้งสุดท้ายไง Robux ผมหมดแล้วได้หรือเปล่าขอสไปโน โอ้ เกลือ